เนี่ยเขาเปลี่ยนเพลงตอนนั้นเพื่อนเขาเปลี่ยนเพลงตอน ตอนลัทธิบุก
มันดูเบิ่มเบิ่มขึ้นอ่ะ
มันดูยิ่งใหญ่ขึ้น มันมาตั้งแต่อดีตที่แล้วเปล่าวะ กูไม่รู้อะอดีตที่แล้วกูไม่ได้เข้าไปเล่นเลย อ่ามาแล้วไอตัวหน้าไม้น่ารำคาญ เออแอ๊กแอ๊ก
ลองเช็คดูว่ามันยิงแม่นขึ้นจริงไหม
ไม่รู้อ่ะแต่กูที่แน่ๆกูยิงแบบไม่เข้าแน่นอน ไม่น่ารักษามึงเลยไอ้กวาง ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะอุ้ยเชียร์ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วปืนหมด
เดี๋ยวเขา
หมดยัง
ตายหมดแล้ว
หมดยังวะตายหมดยังวะ
หมดแล้ว
โอเค
เออ
โอ้เสียงโหลเหมือนเดิม
เออโอ้โห
โอเค กลับมาเป็นเสียงปกติดีกว่า สุบสับ เออคุณผู้ชมผมยังไม่ได้นั่นเลยอะผมยังไม่ได้ชุดเกราะเลยอะชุดเกราะหนังก็ได้เอามาให้กูหน่อยได้ไหมไอเกมเวรนี้ เฮ้ยอะไรนะ
เชี่ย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 
อ๋อไอ
อะไรอะ อะไรอะมาข้อความอะไรขึ้นหน่อยเจออะไรเหรอ
จากอีเวนต์ฮาโลวีนแน่เลย
ได้
อ๋อนี่ไงเขาวงกต
เหรอ เขากดเหรอเพื่อนเฮียนหลังห้อง
ไม่ใช่แล้วอันนั้นวงกต
มันคือเรื่องจริงหรือขีดแต่งให้ฉันกลัว
แล้ว ticket อยู่ตรงไหนหาจากไหน
เอาความอันนี้เหรอของกด
เออ ไอ้ กัดมันหน่อยดิลุยเลย มาช่วยกันด้วย แม่งเล่นเกมสนุกอยู่คนเดียวไอ้ชิบหาย ระหว่างที่เพื่อนโดนหมาไล่
อ๋อ อะไรเหรอเพื่อน
ticket มาแล้วเพื่อน แล้วนี่อะไรอ่ะ
ได้ ticket ยังไงของปลาครบไปแล้วเนี่ย
ต้อง อะไรบาคุ
ไหน ticket เอาไง
ticket ยังไงวะใส่ยังไงวะ
อ๋อนี่เหรอ
มันใส่ยังไงอ่ะมันหนึ่งทับสามแล้วอ่ะ
จะใส่ไงวะ
ห้า for ticket หยิบปืนได้ไหมอ๋อนี่ไงหยิบปืนได้ air rifle ต้องอันไหนอ่ะอันไหนก็ได้ใช่ไหมไอ้เหี้ย
เนี่ยได้ ticket แล้วเนี่ยได้สองแล้วเนี่ยเหลือเกมสุดท้ายเกมที่มึงเล่นอยู่ให้กูเล่นให้ไหม
ไม่เป็นไร
โป้งเย้
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยปืนนี้ไว้ใช้ยิงได้ไหมวะมัน infinity
ไม่รู้สิอาจจะเป็นปืนอัดลมแล้วไงต่ออ่ะอ๋อนี่ไงเพื่อนเข้าได้แล้ว
ลุย
โอ้ย
อ้าวเรายังไม่ได้เตรียมอาหารมาเลยนะ
เฮียกวางเดินตัดหน้า
เฮีย แล้วกวางมีธนกฮูกกลัวที่ไหนวิ่งไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยมีกล่องด้วยว่ะอ้าวเฮียเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ potion
ไม่รู้
มันเป็นอาวุธระยะไกลอ่ะกูใช้ไม่ได้เพื่อนกูใช้ได้แต่อาวุธระยะใกล้มาเอาเลย
ตัน
มาเลยเพื่อน
กูกำลังหาทางอยู่เพื่อน
อ่าเราไม่อยู่ด้วยกันไงมึงเดินหนีกูมาแล้วชี้ช้า
โอ้ยหมาไอ้เหี้ยตัน
เฮ้ยน้องฮูกเดินโคตรไวอ่ะโอ้เกือบตายแล้ว
โอ้เหี้ยหมาเอาฟ้าแย่เพื่อนกูได้กูเจอกล่องสมบัติแล้ว
เย่อ๋อวิ่งกลับไปที่เดิมทางนั้น
วุ้ย
ก็ต้องหาทางออกกันแหละ
ไม่กูกลายเป็นกบ
อ๋อ
กูโดนสาป
อบอบ
อัพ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  อัพ
อบอิบอับอบอิบอับ
อัพ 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 เอา ไปไปมามาเดินกลับทางเดิมเฉยเพื่อน คุณผู้ชมดูดูดูผมถือผานดิ
เฮ้ย ของของ ของกูถ้ากินอาหารแล้วมันจะรีเลือดให้เว้ยดูที่กูใส่
อ๋อโอเค
ทุกคนเดี๋ยวก็
ทุกคนได้สึกแก
เสียดายกูน่าจะได้ชุดก่อนเนอะ
คีก็คียโซ วียดาบ ตัวแล้วก็อัศจรรย์เหมือนกันนะเพื่อนที่ทำสุดแล้วแบบว่ามันมาพร้อมถ้วยเลยอะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่อะไรลงไปที่เกี่ยวกับไม้เลยแต่เราได้ถ้วยถ้วยไม้มา
ใช่ เกมนี้อัศจรรย์ทุกอย่าง
<laughs> บ้องหู ปฏิไอ้มาร์เลเดอร์ดับโลน มาร์เลเดอร์ดับโลน ชอบชอบตาถึงปืนกูอะ <laughs> ดูดิปืนอะไรทะลุ ปืนทะลุหัว
เดี๋ยว
ปืนทะลุหัว กูกำลังกลับไป ที่แคมแคมแคมนะเพื่อนรักรอกูก่อนนะไอ้เพื่อนรัก
อะไร <laughs> ไอ้กวางทรยศ
มาแล้วเพื่อน
ไอ้กวางทรยศ
อาไอเฮียกูโดนเลย
เห็นไหมมันยิงแม่นยิงแม่นขึ้นเห็นไหมน่ะ อ้าวหมดแล้วเราไปจากโอ้ easy เกิน
ไปกันเลยเพื่อนไปเลยชทาโร่
รออะไรอยู่ล่ะ ไปกันเลยสิวะ ลุย
ลุย
แล้วเราต้องไปยังไงอ่ะแค่เดินไปเรื่อยๆเหรอ
ไม่รู้แต่คนลัทธิกูอยู่ตัวเนี้ย
มืดก็มืด
โอ้ยอุ้ย ค้างคาวมันปล่อยรังแสงพิฆาตดวงตามาทำให้ภาพกูเบลอ ภาพกูเบลอเมื่อกี้
มาคำราม มันคำราม
มีอะไรบ้างอะ
ไม่รู้กูเดินเข้ามาลึกๆเลยกูไม่เห็นอะไรเลยแล้วไม่มีไฟฉายกันอะ
เรามีกูมี โอ้ย
เดี๋ยว เฮ้ยกูเจอเหมือนกรงเว้ย
เหรอแต่กูเจอลัทธิอีกแล้ว
แต่กรงมันเปิดไม่ได้สงสัยเราต้องจัดการมันให้หมดก่อนละมั้ง
ลัทธิ
โอ้มืดตึ๊บเลยอะ
นอกจากลัทธิบูชากวางแล้วยังมีลัทธิบูชาค้างคาวอีก
อ่าโอเคเพื่อนเปิดไฟให้หน่อยกูกูปวดตามาก
โอ้โหโคตรเยอะ
เออกูปวดตา
ว้าย
เพื่อนกูปวดตาเหลือเกิน เปิดไฟฉายให้หน่อยเธอเดี๋ยวกูลุยเองกูแทง เฮ้ยแสงนี่คืออะไรอ๋อมันต้องใช้ไฟฉายส่องใช่ไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ เพื่อนดูนี่ดิ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันไม่เปิดอันนี้มันเปิดแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะให้ เราเลือกเหรอ
Blessing of Bat หนึ่ง เป็นบัฟอ่ะ Dayland and Nightless
ขอโทษอ่านไม่ออก
มันมีสองอันอ่ะ อันไหนดีอะเพื่อน
เอ่อ
Blessing of the Deer หรือว่า
คนละอันไหมล่ะ
Blessing of the Bat
คนละอันไหม มึงเอาไหนมึงเลือกเลย
กูเอาค้างคาว
อ๋อมันเลือกได้คนเดียวดีกว่ามันเลือกแล้วมันไปเป็นทั้งตี้
อ๋อ
เฮ้ยจะถล่มแล้วเพื่อนตรงนี้
แต่มันมีอีกถ้ำหนึ่งนะที่กูเห็นน่ะ
ยังไงวะ นี่เหรอ ไปเร็ว
ไป มันมีอีกถ้ำหนึ่งนะมันมีอีกถ้ำหนึ่งที่กูเห็นน่ะ
รอ ไอ้เหี้ยมืดพอดีเลย
โอ้เฮีย
ต่อยกูเปล่าต่อยกูเปล่าอืม ไอ้ในถ้ำเนี้ยไม่มีไฟฉายโคตรปวดตา
เออ
นู่นมันอยู่ข้างหลังนู่น
เหมือนเหมือนทางที่กูเจอเลยเพื่อนเป็นไม้กั้นแบบเนี้ย แต่คนละทางอ่ะ
เออได้แล้วไฟฉายใช้ได้มัน
ไฟฉายกูจะหมดแล้วเพื่อน
เย่ มันก็ไม่ต้องฉายค่อยเอาไว้ฉายแร่น่าจะมีอีก
เฮ้ยค้างคาวค้างคาว
ไหนไหนไหน เดี๋ยวฆ่ามึง อ้าวไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่
ฉายมันฉายมันเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ท่อระบายน้ำที่ให้กวาง
เพื่อนเพื่อนใช้ไม่ใช้ใช้ใช้ไปใช้นี่ก่อนใช้ใช้ที่แร่ใช้แร่ แร่
หนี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 
นี่ทำไม
กูหนีไอ้คืนคืนไอ้นั่น โอ้ยเฮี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 ยหิวหิวหิว
มึงมึงเก็บไฟฉายไว้ฉายแร่อย่างเดียวก็พอ
ได้เลยเพื่อน ลัทธิเพื่อนลัทธิ
กูที่จะสิ้นมาชนแล้ว ไม่น่ามันจะแหกปากอีกแล้วอ่ะ โอ้ยหืมอย่างไกลเอ้ยเพื่อนนี่ไงเติมไฟเติมไฟ
เติมไฟ
เติมไฟติ๊กต็อก
โอเค เฮ้ยเพื่อนมันมีอีกอันนึง
เย้
อันนี้เป็น อ้าวอันนี้มึงเลือกดิ
ค้างคาวกับ ค้างคาวกับแพะ เราจะต้อง
มึงเลือกมึงเลือก
เออตาแดงกูหอกมึงจะบอกนะว่ามีอีกอะไอ้เหี้ย
มีอีกไหม โอ้โหบอสสองตัว
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ ไม่ไหว ใช้เลยใช้เลย ตัวกูมันต้องตีเพื่อฮิวเพราะฉะนั้นยิ่งตียิ่งฮิว อย่างนี้นี่เองโอ้ยค้างคาวไอ้เขียวอ่ะ โอเค เฮ้ย มีมนุษย์แล้ว
อืม ค้างคาวไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ฮะ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะหมดแล้วที่ไหนได้มันมีอีกเยอะ โอ้ย
เออค้างคาวบินมา แหกปากง่า นี่เราเพื่อนโอ้ my god อ้าวตายเลย <laughs> ยาไม่มีด้วย
กูมีกูมี
เออ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย อ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ย
เย่เย่ เย่
เจ้าของที่ตามัน
มันมีเยอะจังวะ เย่
กูมีหกอันอะตอนแรกอะ โอ้โห
ทางไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราอยู่ในถ้ำมาสองคืนละ โอ้ย ช่วยกูด้วยเพื่อน
ลอยไปทางไหนวะ
ทางนี้ปะ เฮ้ย เก็บได้ไหม
โอ้มีหิ่งห้อยให้ด้วย
เก็บ เก็บ โอ้โหอีกแล้ว
โอเคมันตายแล้วเพื่อน เพื่อนฉายฉาย เย่
หมดสักทีเออเพื่อนกูจะตายหาอยู่แล้ว
อะเฮือ
กูไม่อยากไปช่วยมันอีกแล้วแม่งเอ้ย
ยังไงหมดแล้วนี่
คราวนี้เป็นนกฮูก เลือกบ้าง
เลยเลยเลย
เอ่อ มึงจะเลือกอะไรดีอะระหว่าง มีโอกาสน้อยลงที่จะมีฝนตก กับ มีโอมีโอกาสน้อยหนึ่งมีไอ้เหี้ย มีโอกาสน้อยลงที่จะมีฟ้าผ่า ฝนตกกับฟ้าผ่า
ฝนตกดีกว่าเพราะว่าถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกฟ้ามันก็จะไม่ผ่า
โอเค หมดยัง เฮ้ย
อะไรแดงๆอ่ะ
ทำไมมันแดงวะ เพื่อนเพื่อนถอย
ไม่สิ ไม่มันตีกูไม่โดน อ้าว จริงๆมันตีกูไม่โดนนะถ้ามึงไม่ยิงมันไม่ ที่เหลือแล้วเป็นถ้าที่ถ้าถ้ามันเป็นตัวใหญ่ให้กูจัดการเองมึงอยู่ไกล
ทำไมมาตีกูมึงไม่โดนอ่ะ
ๆไม่โดนเหมือนกันอ่ะพอเข้าไปใกล้ๆพอไปจูบมันมันก็ตีกูไม่โดน แต่ถ้ามันถอยไปนิดนึงมันจะตีกูโดน มามานี่มานี่
แล้วมันมาหากู
อ้าวเขาแบบ <laughs> ตามเพิ่งไปตัวหนึ่ง
กูไม่ไหว กูสู้ไม่ได้
นาย
ช่วยกูด้วย
เปิดไฟฉายกูเลยกูมองไม่กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น นายไม่ไหนหรอ
กูไม่มีผ้าพันแผลเหลือแล้วนะ โอเคครับคุณผู้ชมก็อดีตนะเด็กที่เป็นอดีตที่สนุกมากนะ ถึงแม้เพื่อนผมมันจะตายไปสองครั้งก็เถอะนะฮะ สองหรือสาม สองหรือสาม
เออห้า
<laughs>
ไม่รู้
เอ่อก็ตอนแรกผมด่ามันว่าอัปเดตอย่างนี้มันแบบว่าคอนเทนต์น้อยใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ไม่น้อยขนาดนั้นนะ โอเคครับก็ไว้เจอกันอัปเดตต่อไปไม่ก็อาชีพต่อไปแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะผมสำหรับวันนี้พวกเรามาไรเดอร์บิวและมาไรเดอร์ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม
จุกรู